ท่านผู้ชมนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับแบบมีมากมายงั้นไปดูกันเลยเตรียมตัว นะครับเตรียมตัว นี่ตรวจสอบ อะไรอ่ะ เป็นคนปกตินะท่านผู้ชม ผมได้ยินเสียงอยู่นะเดี๋ยวลองตามดู มี ฝั่งนี้เปล่า อะไรอ่ะ อยู่ฝั่งนู้นแน่นะท่านผู้ชมอันนี้ เดี๋ยวเราเล็งแป๊บ วิธีเล็งไงอ่ะเนี่ย อ๋อต้องกดอันนี้ท่านผู้ชม ได้รับจากบิงซูอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ โอ้ไม่ใช่ละอยู่ฝั่งนู้นเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย ยิง ผมไม่มีโอกาสยิง อะไรเนี่ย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  ยิงเนี่ยยิง เจ้า เจ็บมือท่านผู้ชม เพราะว่าผมจะอยู่ฝั่งนี้นะ เรายิง ถ้าที่อยากเล่นแบบนี้เดี๋ยวผมก็ให้เล่นนะครับ เยี่ยมเลย ยิงแล้ว เอ้ยอะไรเนี่ย ธานอสก็มาแล้วชมบุกแบกอยู่เฟิร์ส โอ้โห ไปเป็นเล่นแบบต่อไปปริญญานะเดี๋ยวผมจะฝากเขาแบบ เฮ้ยอย่าเพิ่งเลย มันต้องเสียสตาร์ก่อนว่าท่านผู้ชม ไอ้คาปูชิโน่อาซาซิโน่อะ คือคาปิบาร่าเลย เจ็บอุ้ยท่านผู้ชมจะตาย ดูผมเขียวเลย ปวด คือผมปวดไม่ขัดหลังว่าท่านผู้ชมคือ ดู โอ้โหโคตรโหดอ่ะ ไม่รู้เลย เอาเรื่องจัดท่านผู้ชม ด้วยกัน ผมหนีจากสิ่งนี้ รอพักก่อน เดี๋ยวผมขอ ไปขี่ม้าเว้ย จุ๊บ ไปที่เล่นด้วย อุ้ย นี่ผมได้เล่นเว้ยเฮ้ยวู้ฮู้ ไป นี่ดูนี่ดูนี่ว้าว สถานที่ก็โคตรกว้างอ่ะ โอ้ ว้าว โอ้ โอ้ แล้วนาทีเดียว อะไรท่านใหญ่โครงสร้างใหญ่โอ้เฮ้ยเฮ้ยปล่อยปล่อยเฮ้ย เรื่องผมว่า ผมอยู่ดีอ่ะ โอ้ไม่ไหวอ่ะ อาจจะภัยแผ่นดินไหวไปเนี่ยท่านผู้ชม ใครรู้ว่าอย่างไรคอมเมนต์ให้ผมแหละ ว่าอยู่ด้านล่างเหมาะสุดอะไป ฝั่งนี้ฝั่งนี้ผมว่าผมอยู่ฝั่งนี้นะ อะไรอะนี่ผมจะอยู่ฝั่งนี้นะแผ่นดินโคตรไม่ไหวอะนี่ผมอยู่ฝั่งนี้ดูซิจะรอดปะ แต่ว่าไม่ใช่ละผมว่าผมต้องหนีนะท่านผู้ชม ผมว่าข้างนอกไม่ค่อยได้ อยู่รอดผมอยู่รอด อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ย ตัวญี่ปุ่นยังเขียวเลยนะเนี่ยท่านผู้ชม โอ้ต้องหลีกเลี่ยงจากสิ่งของที่มันอยู่ใกล้ๆผมแล้วก็ตกนะเพราะว่าถ้าอาจจะแผ่นดินไหว 9.9 หรือเปล่าวะเนี่ย นี่ผมอยู่ห่วงยางไหม ลองดูนะ ภาพอาจจะไม่ชัดนิดหน่อยนะครับก็ขออภัยด้วย อุ้ยโอ้โหตกโอ้โหโอ้โนโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวผมจะเป็นวิญญาณนะ รอแป๊บ สรุปเป็นวิญญาณไม่ได้ท่านผู้ชม คือเขาตายกันหมดเลยอ่ะ อ๋อ นี่ไปครับโอ้โหอย่างที่ ไปแมปต่อไปดีกว่า ผมว่าไปแมปต่อไปดีกว่า ไปตรงนี้กันเลย โอ้ ฟังเพลงชิวๆนะ งั้นเราไปดู YouTube กันดีกว่า จากที่ผมได้ซื้อเสื้อแอมนูนะผมก็
เสื้อ 37 โลบักใส่เสื้อลงไป
จะขออนุญาตพี่แก watching ยืมคลิปมาดูคลิปกัน
เรียบร้อย
ของพี่แกกันนะครับล่าสุดนะครับ
อ๋อ มีอุปกรณ์ ในการแกล้ง
ไปดูกันเลย
มีกล้อง
ผมได้ขออนุญาตเขานะครับ ไปดูกัน คลิปนี้ก็จบเป็นเท่านี้แหละ บ๊ายบาย รีเวเดี๋ยวค่อยไปดูเพลงกันไป
ใส่เสื้อแอมลู ใส่แล้วไม่ดูหัวใจฉันหยุด มันเท่ที่สุดใครๆก็ใส่แอมนูเป็นเสื้อตัวตึงทุกคนต้องหลบให้หนู
เสื้อแอมนูใส่แล้วไม่ลุก ของแท้ซื้อได้
เสื้อแอมลุก ใส่แล้วไม่ลุก ของแท้ซื้อได้ที่ร้านเว็บออนเท่านั้น ขายอยู่ที่ร้านนี้ร้านเดียวนะครับ ร้านอื่นของปลอมนะ